ยอมไม่ได้เรื่องเดียวถ้าทำเซ็นใบหย่าทันที หน้าใหม่กุ๊บกิ๊บสุมณทิพย์เตรียมยกครัวอยู่จีนหลังบี้ธรรมภาคทิ้งบ้าน สามสิบห้า ล้านคุณแม่สายจี๊ดกุ๊บกิ๊บสุมณทิพย์เปิดใจถึงปมในวันที่ไม่เคยบอกใคร ลั่นถ้าบี้ธรรมภาคทำหนึ่งครั้งเซ็นใบหย่าทันที พร้อมเผยสิ่งสำคัญของรักระยะไกลคือรักกันเข้าใจ อย่างที่ทราบกันดีว่าทั้งคู่นั้นไม่ได้มีเวลาด้วยกัน เพราะต้องทำงานอยู่คนละที่ งานนี้เจ้าตัวก็ได้เผยสิ่งสำคัญที่ประคับประคองชีวิตคู่ของทั้งสองคนว่าความไว้ใจ แต่กิฟก็จะเช็คตลอด จะไปไหนกลับดึกต้อง FaceTime ถ่ายมาให้ดูจะมีวิธี ถ้าไม่งั้นกิฟจะลง ไอ จี กอดลูก แล้วบอกว่าเราจะผ่านไปด้วยกัน บีก็จะหัวเราะ แล้วบอกว่ายังไม่ได้ทำอะไรเลย มันมีปัจจัยที่สำคัญอยู่ไม่กี่อย่าง คือรักกันไว้ใจ ทำตามเป้าหมายที่ฝัน อะไรที่ทำให้ชีวิตพังอย่าไปยุ่ง ปกติรับงานอยู่เมืองจีน แต่บี้ธรรมภาคต้องบินกลับไทยทันที และเมื่อช่วงวันเกิดของกุ๊บกิ๊บที่ผ่านมา บี้ได้ทำเซอร์ไพรส์ด้วยการซื้อบ้านราคา สามสิบ ล้าน ให้เป็นของขวัญวันเกิด แต่ล่าสุดบี้บอกว่าได้ตัดสินใจไม่ซื้อบ้านใหม่แล้ว เพราะด้วยเรื่องการเงินที่ต้องใช้เยอะมาก คำนวณไปมาน่าจะเกิน สามสิบ ล้าน มีค่าใช้จ่ายเยอะ เพราะเพิ่งมีลูกอีกคน อีกทั้งตอนนี้ยังไม่สามารถกลับไปทำงานที่เมืองจีนได้ เลยต้องใช้จ่ายอย่างประหยัด รัดเข็มขัดไปก่อน อันไหนไม่จำเป็นก็ตัดออก ก่อนหน้านี้เคยมีข่าวว่า บี เค พี เอ็น หรือธรรมภาคชี นักร้องลูกครึ่งไทยไต้หวัน จะพาภรรยาและลูกสาว อย่างกุ๊บกิ๊บ สุมณทิพย์ และน้องเป่าเป่า ย้ายไปอยู่กันที่ประเทศจีน เพราะช่วงหลังเส้นทางการทำงานในต่างแดนของหนุ่มบี้เริ่มสดใส แต่ล่าสุดเหมือนเจ้าตัวกำลังลังเล เพราะอาจย้ายไปอยู่ไต้หวันหรือฮ่องกงแทน ผมไปหลังตรุษจีนครับ ตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าจะให้เขาไปอยู่ที่ประเทศไหน เพราะอาจจะไม่ได้ไปอยู่จีน อาจไปอยู่ไต้หวันแทน ซึ่งเป็นบ้านเกิดของผม หรือไม่แน่อาจจะให้เขาไปอยู่ฮ่องกง คือผมกำลังตัดสินใจอยู่ว่าประเทศไหนเหมาะกับเป่าเป่าที่สุด เหตุผลที่เราไปที่นั่นก็เพื่อเป่าเป่า เนื่องจากเราอยากให้เขาได้เรียนที่นั่น ซึ่งเราในฐานะพ่อแม่ เราก็อยากมอบการศึกษาที่ดีที่สุดให้กับเขา จริงๆปีนี้ผมกับกุ๊บกิ๊บมี plan ทำอะไรกันเยอะครับ ดังนั้นเราจึงต้องดูก่อนที่เป่าเป่าจะเข้าโรงเรียนทุกอย่างมันสำเร็จแค่ไหน ถ้ามันสำเร็จมาก เราก็จะเดินหน้าตาม plan ต่อไป